ไม่อวดเบ่ง ยศใหญ่ทั้งในและนอกจอ บ้านเกิดปักษ์ใต้นาท ภูวนัย ทิ้งชื่อเสียงวงการในวัย เจ็ดสิบห้า ถือตำแหน่งรองผู้ว่าเมืองด้ามขวาน หลายท่านคงรู้จักกันดี สำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่ อดีตพระเอกนักบู๊อย่างนาท ภูวนัย ดีกรีอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่น้อยคนยังไม่รู้ว่าเมื่อย้อนเวลากลับไป ก่อนก้าวสู่การเป็นนักแสดงนั้น เป็นปีที่นาท ภูวนัยสอบปลัดอำเภอได้ เป็นจังหวะที่มีการติดต่อให้เป็นพระเอกหนังเรื่องนายอำเภอใจเพชร และได้รับบทเป็นนายอำเภอ ประจวบเหมาะกับบทในชีวิตจริง ทั้งยังทำงานบันเทิงควบคู่กับการทำหน้าที่นักปกครอง ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวยังรับงานในวงการบันเทิงบ้าง แต่ไม่ได้บ่อยนัก โดยประวัตินายกอุดมพรคชาหิรัญ หรือนาท ภูวนัย อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นนักแสดงชาวไทยที่เคยได้รับรางวัลตุ๊กตาทอง สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม นายอุดมพรคชาหิรัญ หรือนาท ภูวนัย ดารานักแสดงรุ่นใหญ่ เจ้าของรางวัลตุ๊กตาทอง อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่า กรณีพนักงานเติมน้ำมันหญิงในสถานีบริการน้ำมันแห่งหนึ่งในพื้นที่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.หัวหิน หลังจากถูกทำร้ายร่างกาย โดยบุคคลที่มีใบหน้าคล้ายนักแสดงดาวร้ายรายหนึ่งที่กกหูด้านซ้าย ล่าสุดยังไม่มีการเปิดเผยรายชื่อนักแสดงรายดังกล่าวอย่างชัดเจน ทำให้ส่วนตัวไม่มั่นใจว่าผู้ที่ลงมือก่อเหตุจะเป็นนักแสดงหรือไม่ หรือมีบุคคลที่มีลักษณะใบหน้าคล้ายกัน ซึ่งต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย แต่หากพบว่าเป็นบุคคลที่เป็นนักแสดงตัวประกอบจริง เชื่อว่าน่าจะหมดอนาคตทางการแสดงอย่างแน่นอน เนื่องจากไม่มีผู้สร้างภาพยนตร์หรือผู้จัดละครรายใด จะว่าจ้างไปทำงานอีก ขณะเดียวกันจากประสบการณ์ในวงการภาพยนตร์มานานกว่า สี่สิบ ปี ยืนยันว่านักแสดงที่รับบทดาวร้ายในภาพยนตร์ไทยหลายราย มีสถานะไม่ต่างจากชีวิตจริง แต่การแสดงออกต่อสาธารณะ หากเป็นดาวร้ายตัวจริงมืออาชีพ จะไม่มีการทำร้ายบุคคลอื่นนอกจอ แต่จะมีลักษณะนิสัยที่อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นอย่างมาก ในการแสดงออกในที่สาธารณะ โดยส่วนใหญ่ยึดหลักการว่า หากแสดงตามบทในภาพยนตร์ให้คนเกลียด ถือว่าประสบความสำเร็จในอาชีพ แต่ถ้าแสดงบทดาวร้ายนอกจอถือเป็นหายนะที่ไม่มีใครให้อภัย เนื่องจากปัจจุบันมีสังคมโซเชียลที่เปิดพื้นที่ให้ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์อย่างเต็มที่ นายอุดมพรกล่าว และตอนนี้แม้นาท ภูวนัยจะมีอายุถึง เจ็ดสิบหก ปีแล้ว แต่ยังดูไม่แก่ และยังหนุ่มแข็งแรงเหมือนสมัยหนุ่มๆไม่มีผิด เชื่อแล้วล่ะค่ะว่าคำว่าดาวค้างฟ้านั้นไม่ได้เกินจริง